Sentir como sube y sube, como me lleva a las nubes, bailándolo sin parar, solo.
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วสวัสดีค่ะและนี่ก็คือพี่สิงโต
สวัสดีครับ
สิงห์บุรี สิงห์แฮ
ถูกแล้วครับ
ค่ะ ที่พักคืนเท่าไหร่คะ
มีที่พักอาหารกิจกรรมทั้งหมดนี้1,700 บาทครับ
วู้
เฌอ-บุรี โฮมสเตย์ถ้าเกิดมาเที่ยวที่จันทบุรีที่นี่มีโฮมสเตย์บรรยากาศดีๆที่เราอยากจะแนะนำทุกคนจะต้องชื่นชอบกันแน่ๆ
เห็นไหมเห็นไหมอนาคตของเรา <laughs>
ที่พักริมน้ำอากาศเย็นๆที่มีด้วยกันอยู่2แบบแต่ถ้ากลัวตกน้ำเนี่ยเขาก็มีที่พักแบบตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะที่นี่ยังมีกิจกรรมล่องแพลอยไปตามน้ำเพื่อชมเหยี่ยวและป่าชายเลนทั้งสองข้างทางแบบชิลๆสบายๆ ก็ขอแนะนำว่าให้ใส่ชุดพร้อมเปียกมาด้วยนะแพจะจอดให้เล่นน้ำกันได้ตามอัธยาศัยและก็จะเปิดเพลงกันสนุกสนานเลยทีเดียว
ระเบิดความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออนไลน์ความรัก
กินน้ำยังหล่อ คนอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าหากอยากได้บรรยากาศที่ดีขึ้นไปอีกเราก็อยากแนะนำให้ไปเกาะกวางแต่ต้องเพิ่มเงิน100 บาทนะใช้เวลาเพียงแค่30 นาทีเท่านั้นคุณก็จะถึงเกาะกวางสวัสดีอังคารทบุรี
นี่มันจันทบุรี
นี่เราจะไปเกาะเก้งใช่ไหม
เกาะกวางไอ้บ้าเอ๋ย
ที่นั่นมีจุดถ่ายรูปสวยๆและชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงาม
เขาจะถ่ายรูปตัวเองแล้วนะ
ถ่ายเลย
ไม่เขาจะถ่ายรูปตัวเขาเอง
หรือจะมาเล่นน้ำทะเลใสๆที่นี่ก็ได้นะบรรยากาศบนเกาะมันก็จะสงบสงบดีนะ ทำ where you go last night
นั่นมันทอมไอ้ นุ่ง
I love เมืองไทย I like เกาะกวางแล้วมาเปียกกันต่อในสระน้ำขนาดใหญ่เขามีเครื่องเล่นทางน้ำสนุกๆให้เล่นกันอีกมากมาย เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่น
ช่วยด้วย
มีตั้งโหนตัวจากสลิงลงมาแบบนี้แล้วก็ยังมีมวยทะเลเอาไว้ประลองฝีมือกัน
นี่ไง
แต่ถ้าหากไม่อยากเปียกก็มีจุดนั่งเล่นสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นน้ำนี่แหละ
แน่นุ่มจังเลย
จิมมี่ เดี๋ยวพี่จะลงไปนั่งด้วยนะ
อย่าโดดมาไม่
พร้อมไหม
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายนะครับผมก็มานี่นะครับโดด1โดด2โดด3เป็นไงครับ ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วครับผมว่าข้างล่างต้องมีน้ำกินแน่ๆ เราจะลงไปกินน้ำกัน โอ้ข้างล่างน้ำอร่อยมากครับ
แม่หนูกระโดดสูงไหมคะ ดูดึง
มันต้องเล่นอย่างนี้เนอะไม่ หิวข้าวได้โปรดอย่าพาผมไปเลย กุ้งจ๋าปูจ๋า จะกินข้าวหิวแล้ว ตกเย็นก็มีบุฟเฟ่อาหารทะเลให้กิน กิน และก็กินได้ไม่อั้นกินให้หมดทะเลไปเลย เมื่ออิ่มกันแล้ว เราก็ยังมีคาราโอเกะกับปาร์ตี้สนุกๆให้ได้ร้องเล่นเต้นย่อยอาหารกันด้วย สนุกมากๆเลยครับ ว่าแต่ทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
มีที่พักอาหารกิจกรรมทั้งหมดนี้ 1,700 บาทครับ
เฌอบุรี